สวัสดีค่ะ พบกันกับพึ่งเหมือนเดิมนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วค่ะ อี พี ที่ห้านะ และ อี พี นี้ก็ง่ายเหมือนกับ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี นี้นะคะทุกคนมันก็ง่ายอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญพึ่งอยากจะบอกว่าทั้ง ห้า ชุดที่พึ่งจัดมาให้เนี่ยจะเน้นที่โยเกิร์ตเป็นหลักนะคะนะบางคนอาจจะสงสัยว่าเออใช้น้ำสลัดแบบว่าได้ไหมแทนไปเลยเนี่ยพึ่งอยากจะบอกว่าการลดน้ำหนักเนี่ยน้ำสลัดกับโยเกิร์ตเนี่ย มันคนละเรื่องเลยนะจริงๆเพราะว่าโยเกิร์ตเนี่ยมันจะช่วยย่อยอาหารและก็ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายนะมันจะดีกว่าน้ำสลัดนะโอเคค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า อี พี ที่ห้า อี พี สุดท้ายมันคือเมนูหรือสูตรอะไรนะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเป็นไงคะทุกคนเพิ่งกินซะเกลี้ยงเลยเพิ่งอยากจะบอกว่าเมนูสุดท้ายเนี่ยอร่อยนะอร่อยและที่สำคัญอิ่มนะคะทุกคนอ่าถ้าเกิดใครคิดว่ามันไม่อิ่มก็แน่นอนเติมไปอีกครึ่งฝักได้เลยค่ะสูตรนี้นะเฮ้ยอร่อยจริงๆค่ะสูตรนี้มันลงตัวมากนะคะทุกคนมีความหวานความมันจากข้าวโพดแล้วก็มีความเปรี้ยวความอร่อยของโยเกิร์ตเป็นส่วนผสมอะเอออร่อยค่ะทุกคนนะเอ่อ อี พี สุดท้ายแล้วนะทุกคนเพิ่งอยากให้ทุกคนลองทำก่อนนะอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าจะอิ่มไหมจะอิ่มไหมแน่นอนค่ะลองทำดูก่อนนะแล้วทุกคนจะบอกว่าเออมันก็อิ่มนะนะอย่าลืมนะคะลดน้ำหนัก เจ็ด กิโลภายใน สิบสี่ วันนะคือทำกินแทนอาหารมื้อเช้าและก็มื้อเย็นไปได้เลยนะและที่สำคัญนะคะมีใครหลายคนเขาทำตามเป๊ะกินตอนเช้าแล้วก็กินตอนเย็นส่วนกลางวันเขาก็จะกินอะไรของเขาเราก็ไม่รู้และที่สำคัญนะมันมีคนที่เขาทำได้อะเออน้ำหนักเขาลง เจ็ด กิโลภายใน สิบสี่ วันหลายคนเลยทีเดียวนะค่ะใครต้องการลดน้ำหนักหรือคุมน้ำหนักก็เอา ห้า สูตร ห้า เมนูนี้ไปใช้ได้เลยนะพึ่งเป็นกำลังใจให้กับคนที่ต้องการคุมน้ำหนักและลดน้ำหนักนะคะทุกคนสายรักสุขภาพก็สามารถทำกินได้นะไม่จำเป็นต้องลดน้ำหนักก็ได้นะพูดถึงสูตรนี้นะทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้ อี พี สุดท้ายแล้วนะก็มีมาฝากไว้เท่านี้แหละอ่านะถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาติดตามดูเพิ่งว่าเอ๊ะ อี พี แรกคืออะไรก็ย้อนดูได้เลยค่ะทุกคนนะมีทั้งหมด ห้า อี พี ค่ะสำหรับการลดน้ำหนัก เจ็ด กิโลภายใน สิบสี่ วันนะคะค่ะเพิ่งต้องขอขอบคุณอ่า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามารับชมและก็ให้กำลังใจผึ้งมาตลอดเนาะและที่สำคัญขอบคุณมากๆที่กดกระดิ่งให้ผึ้งด้วย <laughs> นี่คือไฟบังคับเนาะอืมนะค่ะและยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปนะว่าผึ้งจะมีอะไรมาฝากเรื่องสุขภาพไว้ใจผึ้งค่ะแล้วเจอกันค่ะ